กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้เนี่ยใน SmackDown ก็มีเรื่องหลายเรื่องนะฮะทั้ง Street Profits ที่จะออกมาเจอกับ The Usos นะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยจะต้องไปเจอกันใน SummerSlam Liv Morgan ครับที่ต่อปากต่อคำกับ Ronda Rousey ก่อนที่จะไปชิงแชมป์กันแล้วก็ Viking Raiders กับ New Day นะครับที่มีปัญหากันเรื่อยมา สองถึงสาม สัปดาห์แล้ว วันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยสเตฟานีแม็กแมนสเตฟานีแม็กแมนบอกว่าขอต้อนรับสู่ SmackDown ก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อของฉัน retire ออกจาก wwe แต่ว่านี่คือบริษัทที่เขาสร้างขึ้นมาและเขาอยากจะทำให้มั่นใจว่าเขาได้ขอบคุณพวกคุณทุกคน ขอบคุณพวกคุณขอบคุณนักมวยปล้ำและพวกเราเนี่ยก็ขอขอบคุณวินเช่นเดียวกัน ตัดภาพมาที่ The Street Profits เปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับ Street Profits บอกว่าเสาร์หน้าเนี่ยจะถึง SummerSlam พวกเราจะกลายเป็นแชมป์คู่ใหม่อย่างแน่นอน Theory เปิดตัวออกมานะครับ Theory บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครสนใจหรอกว่าพวกนายจะทำอะไรใน SummerSlam เพราะว่าทุกคนเนี่ยสนใจว่าฉันจะทำอะไรต่างหากอย่างที่ฉันบอกทุกสัปดาห์นั่นแหละฉันจะเอาแชมป์ ยู เอส ของฉันเนี่ยกลับคืนมาและฉันก็จะ cash in Undisputed ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Universal Champion และกลายเป็นแชมป์คนใหม่ไม่ว่าผู้ชนะเนี่ยจะเป็นบล็อกเลสเนอร์หรือว่าโรมันเลน ดิอูโซเปิดตัวออกมานะครับดิอูโซบอกว่านี่พวกนายได้ยินหรือเปล่ามีคนพยายามที่จะลบหลู่ท่านหัวหน้าเผ่าถ้านายพูดถึงท่านหัวหน้าเผ่าอีกครั้งนายจะไม่รอดไปถึง SummerSlam Street Profits อูโซแล้วก็ Theory ซัดหน้ากันนะครับก่อนที่แมดแคปจะเปิดตัวออกมาช่วย ตัดภาพมาที่คู่แรกนะครับชินสุเกะนากามูระเจอกับรูวิกไคเซอร์ตัวแมตช์โอเคครับคือมีเวลาที่นานใช้ได้แต่ความน่าเสียดายก็คือช่วงที่มันควรจะเดือดอ่ะมันไม่เดือดเท่าไหร่ทุกคนถึงแม้แมตช์นี้จะมีความพยายามเล่าเรื่องว่ารูวิกไคเซอร์เนี่ยพยายามทำเต็มที่ครับให้มากขึ้นกว่าแมตช์ที่แล้วอัดหนักขึ้นสู้จริงจังขึ้นแต่ด้วยสภาพของตัวแมตช์อ่ะมันไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบนั้นนะครับข้อดีของแมตช์นี้ก็คือการจู่โจมเนี่ยมันดูเข้าน้ำเข้าเนื้อมากกว่าแมตช์ที่แล้วพอสมควร ตอนจบนะครับกุนเทอร์เนี่ยชกหน้านากามูระไปก่อนที่รูวิกไคเซอร์จะ ดี ดี ที เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับรูวิกไคเซอร์กำลังดีใจกับชัยชนะแต่กุนเทอร์ก็ยังคงลงโทษรูวิกด้วยการตบไปที่หน้าอกอยู่ดีนะครับ ตัดภาพมาที่ลีฟมอร์แกนกับรอนด้าราวซี่นะครับรอนด้าราวซี่บอกว่า ฉันชอบนะ ตอนที่เธอเนี่ยมีช่วงเวลาแชมป์ที่ดี แต่ว่าใน SummerSlam เนี่ยฉันจะชนะเธอ เพราะว่าฉันคือรอนด้า เราซี่และเธอคือลีฟมอร์แกน ฉันจะเอาแชมป์ของฉันกลับคืนมา และหวังว่าเธอจะไม่โกรธฉัน เหมือนที่ฉันไม่โกรธเธอตอนที่เธอ cash in ลีฟมอร์แกนบอกว่าฉันซึ้งใจมากที่เธอยินดีกับฉัน แต่ฉันมั่นใจว่าฉันสามารถเอาชนะเธอได้ เพราะว่าฉันดีกว่าเธอ เพราะว่าฉันต้องการแชมป์เส้นนี้มากกว่าเธอ และเมื่อฉันชนะ ฉันจะไม่โกรธเธอ รอนด้า เราซี่บอกว่าลีฟ เธอจะเอาชนะใครก็ได้ในสมาคมนี้ ยกเว้นฉัน ตัดภาพมาที่โต๊ะผู้บรรยายนะครับ ระหว่างที่กำลังบรรยายอยู่เนี่ยแฮปปี้คอร์บินก็เข้ามากระทืบแพทแมคคาฟี่ หลังจากที่แยกกันนะครับแพทแมคคาฟี่ก็ขึ้นมาบนเวทีแล้วก็พูดว่า ก่อนที่ฉันจะกลับไปพากย์เนี่ย ฉันอยากจะบอกไอ้หัวกล้วยคอร์บิน ใน SummerSlam เนี่ย นายจะไม่สามารถมาลอบทำลายฉันได้อีก นายจะเจอกับฉันตาต่อตาฟันต่อฟัน ฉันจะกระทืบนายให้จมตีน ตัดภาพมาคู่สองนะครับจินเดอร์มาฮาวแชงกี้เจอกับไวกิ้งเรเดอร์ตัวแมตช์ไม่มีอะไรเท่าไหร่ครับ คืออัดกันนิดหน่อยไวกิ้งเรเดอร์ก็โยนจินเดอร์มาฮาวใส่นิวเดย์แล้วก็แพ้เขาเอาไป ตัดภาพมาที่อดัมเพียสกับซอนยาดีเวลนะครับซอนยาดีเวลบอกว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โชว์ของคุณมีแต่อะไรก็ไม่รู้ อย่างเช่นเลซี่อีแวนที่ออกไปพูดแล้วก็ไม่ยอมปล้ำ คุณควรจ้างใครสักคนมาจัดการเรื่องนี้ได้แล้วนะ อย่างเช่นฉันเป็นต้น อดัมเพียสบอกว่าพอแล้วหุบปากซะ ฉันซาบซึ้งในคำแนะนำของคุณนะ แต่ว่าแทนที่จะกังวลเรื่องของผมเนี่ย คุณควรกังวลเรื่องของคุณมากกว่า เพราะคืนนี้คุณจะเจอกับราควิลโรดิเกส ตัดภาพมาหน้าเวทีนะครับ เชมัสเปิดตัวออกมา เชมัสบอกว่า ฉันจะกระทืบดรูแมคอินไทร์และแย่งสิทธิ์การชิงแชมป์ไปจากมัน แต่มันมักจะใช้ดาบมาขู่พวกเราเสมอ เพราะงั้นดาบเล่มนั้นเนี่ยจะต้องโดนแบนออกไปจากแมตช์ซะก่อน พวกเราถึงจะได้สู้กัน เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่เอาดาบมาขู่ใครอีก ดรูแมคอินไทร์เปิดตัวออกมานะครับ เชมัสบอกว่า พวกฉันจะไม่ลุมนาย ถ้านายเอาดาบนั้นไปเก็บ ดรูแมคอินไทร์บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับนายวะเชมัส นายเป็นไอ้พวกกระจอกตั้งแต่เมื่อไหร่ เกิดอะไรขึ้นกับเชมัสที่เข้ามาใน wwe พร้อมกับฉัน เราเคยสู้กันต่อหน้าผู้คนอย่างยิ่งใหญ่ แล้วดูนายตอนนี้สิ ดูนาย ดูสภาพของนาย นายดูคนถือเข็มขัดแชมป์ตอนนี้ดิ มันหายไปเลยแล้วมันจะมาโชว์เมื่อมันต้องการเท่านั้น เราต้องการแชมป์จริงๆที่ทำงานหนัก เราต้องการแชมป์ที่มาในทุกๆสัปดาห์ ฉันรู้ว่านายคนเก่ายังอยู่ในนั้นเชมัส เรามาจัดแมตช์หาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องมีข้อแก้ตัว ไม่ต้องมีข้ออ้างอะไรอีก กล้าๆหน่อย เชมัสบอกว่า นายท้าฉันเหรอ นายอยากเจอกับฉันแบบจริงๆจังๆใช่ไหม ได้สิวะ แต่ว่ามันไม่ใช่ในคืนนี้ ฉันพูดเสมอแหละว่าผู้จัดการเนี่ยอนุมัติแมตช์นี้แล้ว แต่มันจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า และนายจะเอาดาบมาด้วยไม่ได้ แต่ว่าแมตช์เนี่ยมันจะเป็นแบบไม่มีกฎกติกา เราจะมีแต่ไม้พวกนี้เท่านั้น มีแต่การต่อสู้สำหรับพวกเรา นายกล้ารับคำท้าไหม ดรูแมคอินไทร์บอกว่าไม่ว่านายจะท้าอะไร ฉันยอมรับคำท้า อดัมเพียสเปิดตัวออกมานะครับบอกว่าถ้าพวกนายอยากซัดหน้ากันขนาดนั้น ฉันจะรออะไร พวกนายได้รับการอนุมัติ ดรู แมคอินไทร์หยิบดาบมาขู่เชมัสนะครับก่อนที่จะแยกย้ายกันไป ตัดภาพมาที่ดิอูโซกับพอลเฮแมนนะครับพอลเฮแมนบอกว่า อูโซฉันเข้าใจว่าพวกนายเนี่ยไม่ชอบหน้าไอ Theory มันที่มันลบหลู่ท่านหัวหน้าเผ่า แต่ถ้าพวกนายรีบกระทืบหมอนั่นเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นสองต่อสาม เพราะงั้นใช้งานมาซะก่อน หลังจากที่พวกนายได้รับชัยชนะเนี่ยค่อยจัดการมันทำให้แน่ใจว่าพวกนายจะไม่พลาด ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับราคิลโรดิเกสเจอกับซอนยาดิเวลตัวแมตช์โอเคนะครับอาจจะมีช่วงงงๆอยู่บ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ แต่ที่น่าเสียดายเนี่ยคือทั้งสองคนได้โชว์จุดเด่นของตัวเองค่อนข้างน้อยครับ ด้านพละกำลังของโรดิเกสเนี่ยได้มีอยู่นิดเดียว ส่วนการโจมตีที่รุนแรงของซอนยาดิเวลเนี่ยก็มีแค่แทงเข่าทีเดียวเลยนะครับ ถ้าแมตช์นี้ยาวกว่านี้สักหน่อยเนี่ยการต่อสู้น่าจะดูเดือดขึ้นแล้วก็น่าจะสนุกกว่านี้ ตอนจบนะครับราคิลโรดิเกสใส่ Chinguna Bomb กดนับ สาม เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่อาริยานะครับเปิดตัวออกมาเพื่อที่จะสู้กับเลซี่อีแวนเลซี่อีแวนเนี่ยเปิดตัวออกมาแล้วก็บอกว่านี่พวกนายโห่ฉันเหรอโห่ฉันที่เป็นคนทำงานหนักและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเนี่ยนะ สมกับการที่เป็นเมืองเน่าๆจริงๆ พวกนายมันขี้แพ้ ฉันคือคนที่ตื่นขึ้นมาแล้วพบกับชัยชนะเสมอ ไม่เหมือนพวกขี้แพ้อย่างนาย พวกนายเนี่ยมีค่าแค่คนเลียรองเท้าฉันเท่านั้น อาริยาเข้ามาหาเรื่องนะครับ แต่ว่าโดน Woman Right ซัดหน้าร่วงลงไป ตัดภาพมาที่เจฟจาเลตนะครับ เจฟจาเลตบอกว่าฉันดีใจมากที่ได้เป็นกรรมการพิเศษ ฉันรู้ว่าใครๆเนี่ยก็คิดถึงดับเบิลเจ ฉันรู้ว่าอูโซกับสตรีทโปรฟิตเนี่ยมีปัญหากันมานาน ฉันจะตัดสินมันอย่างไม่มีข้อผิดพลาด นี่คือแมตช์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ อดัมเพียสเลยต้องการคนที่ตัดสินใจได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะงั้น เพราะงั้นทีมที่เก่งกว่าจะชนะไปด้วยการตัดสินของดับเบิลเจ เจฟจาเลต ตัดภาพมาคู่ สี่ นะครับ แท็กทีม หก คนสตรีทโปรฟิตแมดแคปมอสเจอกับ Theory แล้วก็ดีอูโซนะครับ ตัวแมตช์โอเคเลยครับทุกคน คือมีความสดของ Theory แล้วก็แมดแคปทำให้แมตช์ดุเดือดนะฮะ แล้วก็มีความเป็นทีมของดีอูโซแล้วก็สตรีทโปรฟิตเนี่ยทำให้ตัวแมตช์มีความครบรสพอสมควร ทั้งในแง่ของความดุเดือด แล้วก็แง่ของความเป็นทีมนะครับ แถมตัวแมตช์เนี่ยมีความเร็วที่ดีด้วย ก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมีความน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ ตอนจบนะครับ Theory เนี่ยเอากระเป๋าฟาดแมดแคปมอสทำให้แพ้ฟาวไป หลังจบแมตช์นะครับบร็อกเลสเนอร์เปิดตัวออกมากระทืบ Theory จนกองไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคนเหตุการณ์แรกครับกุนเทอร์ยังคงลงโทษรูวิกอยู่แม้จะชนะ เหตุการณ์ที่สองนะครับแฮปปี้คอร์บินเนี่ยมาลอบทำลายแพทแมคคาฟีเหตุการณ์ที่สามนะครับเชมัสกับดรูแมคอินไทร์เนี่ยจะเจอกันสัปดาห์หน้าเพื่อหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งเหตุการณ์ที่สี่นะครับเจฟจาเลตเนี่ยปรากฏตัวใน SmackDown และเหตุการณ์ที่ห้าครับบร็อกเลสเนอร์มากระทืบ Theory สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับชินสุเกะนากามูระเจอกับลูวิกไคเซอร์ลูวิกไคเซอร์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองจินเดอร์มาฮาวกับแชงกี้นะครับเจอกับไวกิ้งเรเดอร์ไวกิ้งเรเดอร์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามราควิลโรดิเกสนะครับเจอกับซอนยาดิเวลราควิลโรดิเกสเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่แท็กทีมหกคนนะครับสตรีทโปรฟิตแมดแคปมอสเจอกับ Theory แล้วก็ดีอูโซสตรีทโปรฟิตกับแมดแคปมอสเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ สำหรับตัวแมตช์ในสัปดาห์นี้นะครับคือค่อนข้างโอเคแหละถ้าไม่นับแมตช์เนื้อเรื่องของ Viking Raider นะฮะเพราะว่าตัวแมตช์ของ Viking Raider เนี่ยไม่มีอะไรเลยแล้วก็เวลาน้อยมากๆนะฮะเหมือนกับว่ามีเพื่อมีเฉยๆอ่ะทุกคนมีเพื่อเล่าเรื่องระหว่าง New Day กับ Viking Raider เฉยๆนะครับแต่สำหรับคู่แรกแล้วก็คู่หญิงเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะครับอยู่ในระดับกลางๆที่ไม่น่าเกลียดแล้วก็ตบท้ายด้วยคู่เอกที่ปล้ำกันสนุกค่อนข้างใช้ได้เลย ถือว่าโอเคแหละในสัปดาห์นี้นะฮะสำหรับการปล้ำส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าสัปดาห์หน้ามันถึง Summer Slam แล้วอ่ะก็เลยไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรใหม่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นการย้ำเรื่องเดิมๆเช่น Street Profits จะเอาแชมป์ tag team มา Ronda Rousey จะชนะ Liv Morgan นะฮะ Drew McIntyre จะแย่งสิทธิ์กับ Sheamus Theory จะ cash in แน่นอนนะฮะก็เข้าใจว่ามันเป็นการย้ำสไตล์ wwe แหละนะฮะด้วยความที่บางเนื้อเรื่องมันกินเวลามาหลายเดือนแล้วอะเอ่ออย่าง Street Profits หรือว่า Theory ที่ไปไปโผล่ทั้งทั้งฝั่ง Raw แล้วก็ SmackDown เนี่ยนะฮะการย้ำพวกนี้มันเลยดูเยอะไปหน่อยสำหรับผมนะฮะมันทำให้ความรู้สึกว่าแบบใน Raw มันก็พูดเรื่องนี้ใน SmackDown มันก็พูดเรื่องนี้ใน Raw ก็พูดอีกและใน SmackDown ก็พูดอีกเดือนนึงพูดประมาณ เจ็ดแปด รอบอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าจะไม่ทำอย่างอื่นเลยเหรอคือ Theory เองพูดเรื่องของการ cash in เนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องราวกับแบบ Bobby Lashley สักเท่าไหร่เลยนะครับคือพอประกาศว่าจะชิงแชมป์แล้วก็จบก็หายไปเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันมันเยอะไปหน่อยมันไม่ได้แบ่งโซนให้มันพอดีครับตอนนี้รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันมีอยู่ไม่กี่เนื้อเรื่องแล้วก็มันย้ำกันอยู่แค่เนี้ย สามสี่ เจ้านะฮะแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่สักเท่าไหร่ส่วนเนื้อเรื่องที่ผมยังคงงงอยู่เล็กน้อยนะฮะก็คงเป็นกุนเทอร์กับลูวิกไคเซอร์นี่แหละที่ถึงแม้จะชนะเนี่ยแต่ว่าก็โดนลงโทษอยู่ดีนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าชนะได้เพราะกุนเทอร์เข้ามาช่วยไงเจ้าตัวก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนายไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยตัวเองเนี่ยถ้าไม่มีฉันเนี่ยนายก็ไม่สามารถเอาชนะได้หรอกอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ต้องดูกันว่าลูวิกไคเซอร์เนี่ยจะทนความทุกข์ทรมานไปได้อีกนานแค่ไหนแต่เรารู้สึกว่าถ้าสองคนนี้แยกกันอ่ะมันก็มันก็จะจางไปทั้งคู่นะโดยส่วนตัวของผมนะครับเพราะว่าทั้งสองคนไม่ได้มีไม่ได้มี character ที่โดดเด่นขนาดนั้นมันเป็นความโหดเฉยๆของกุนเทอร์นะครับแล้วถ้าเกิดว่าแยกกันไปกุนเทอร์แพ้ไม่ได้อีกมันก็จะเป็นแบบเหมือนเหมือนไอ้พวกตัวโหดๆสักพักนึงอ่ะแล้วมันก็จะหายไปนะครับตามสไตล์ส่วนเรื่องที่ผมค่อนข้างตกใจในสัปดาห์นี้นะครับคือแองเจโล ดอว์กินทุกคนอันนี้เป็นแบบความเห็นส่วนตัวของผมนะคือถ้าใครได้ดูแมตช์เนี่ยจะเห็นว่าเจ้าตัวใช้ spot ซ้ำในแมตช์เว้ยคือไอ้ท่าหมุนตัวอัดกับ turnbuckle แล้วก็หมุนตัวเตะซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะนักมวยปล้ำจะไม่ใช่ท่าพวกนี้ซ้ำสักเท่าไหร่นะครับถ้าไม่ใช่แบบพวกอ่ะท่าไม้ตายหรือว่า signature แบบใกล้ปิดบัญชีอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะไม่ได้ใช้บ่อยๆส่วนใหญ่ก็ใช้แค่ทีเดียวเท่านั้นโดยเฉพาะ spot ที่เป็นเอกลักษณ์เราก็เลยรู้สึกว่า <coughs> เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันแปลกๆที่ที่แองเจโล ดอกินใช้ท่าเดิม คือท่ามันน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดที่ว่าต้องใช้ท่าเดิมทั้งตอนต้นแมตช์แล้วก็ท้ายแมตช์หยิบมาใช้อีกรอบอย่างเงี้ยเหรอ คือถ้ามันใส่ไม่ติดดอกแรก มันก็ไม่เป็นไร เราก็เข้าใจได้ก็เลยพยายามใส่ใหม่อีกดอกหนึ่ง แต่ว่านี่มันใส่ติดทั้งสองดอก เราก็เลยแบบหึได้เหรอ ถึงแม้แมตช์โดยรวมอ่ะมันจะดี แต่เรารู้สึกว่าแองเจโล ดอกินมีการปล้ำที่ค่อนข้างจำเจพอสมควรนะครับ การจัดเรียงท่าดูแปลกๆอ่ะทุกคน มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกติ ถ้าถ้านักมวยปล้ำจะใช้ท่าเดิมๆในทุกๆแมตช์ในแต่ละแมตช์สมมุติอ่ะแรนดี้ออตัน ดี ดี ที อาร์ เค โอ ใช่ไหมครับอ่ะ ดี ดี ที พาดเชือก อาร์ เค โอ ก็ใช้ทุกแมตช์ใช้ทุกแมตช์ไปอ่ะถ้าใช้ติดต้นแมตช์ท้ายแมตช์เขาก็จะไม่ใช้นึกออกปะหรือว่ามันเป็นท่า signature ก่อนปิดบัญชีเขาก็จะไม่เอาไปใช้ต้นแมตช์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับ คือถ้ามันติดแล้วเขาจะไม่ใช้ท่าเดิมๆอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าทำไมทำไมแองเจโล ดอกินไม่มีท่าอื่นเลยนะครับ คืออย่างน้อยคนอื่นๆเขายังมีท่า body slam suplex หัวโขก turnbuckle วิ่งไป clothesline นู่นนี่นั่นนะครับ มันทำให้ตัวแมตช์แต่ละแมตช์แตกต่างกันไป แต่ว่าแองเจโล ดอกินอ่ะเขาปล้ำค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมเป๊ะๆทุกแมตช์นึกออกไหมพอเข้ามาเนี่ยเรารู้เลยว่าอ่ะเดี๋ยวกระโดด ข้ามคู่ต่อสู้วิ่งมากระโดดตีศอกเหวี่ยงเข้ามุมหมุนตัว bump หยิบออกมาแล้วก็เป็น double underhook neckbreaker อะไรของเขาอ่ะนะครับ มันจะเป็น step เนี้ยทุกครั้งที่เข้ามา ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม wwe ถึงถึงอยากดันมอนเทสฟอร์ดเป็นนักมวยปล้ำเดี่ยวในระดับสูง แต่พอมาดูแล้วแบบโอเค ถ้าปล้ำ tag team ไปเรื่อยๆอ่ะขีดจำกัดของมันก็คงติดอยู่ด้วยเรื่องแบบนี้นะครับ คือมอนเทสฟอร์ดอ่ะปล้ำดีนะท่ามันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าจังหวะที่เขาใช้อ่ะมันดูว้าวทุกครั้งที่เขาที่เขาใช้ออกมา เทียบกับแองเจโล ดอกินที่ที่มันไม่ได้ดูว้าวขนาดนั้นนะนะครับ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะมันมันรู้สึกแปลกๆสำหรับแองเจโล ดอกินนะ คือผมรู้สึกว่าเขาไม่ไม่ค่อย create ในการปล้ำสักเท่าไหร่นะครับ มันมันเหมือนเดิมเป๊ะๆทุกครั้งมากเกินไป มากกว่านากามูระอีก นากามูระนี่คือโอเค ยัง step เดิมท่าเดิมในทุกๆแมตช์ใช่ปะแต่ว่ามันยังมีจังหวะแบบ เอ้ย อันนี้ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวไปใส่ทีหลังอะไรเงี้ย แต่ว่าแองเจโล ดอกินคือแบบเป๊ะ อย่างนี้เสมอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบแล้วก็ tag นะครับ มันเป็นอย่างนี้เสมอ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะเขาจะไม่เขาจะไม่ใส่จินตนาการในการปล้ำสักหน่อยหรอวะทำไมมันถึงมันถึงมันถึงเป็นก้อนเดียวแบบนี้เสมอนะครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับ SmackDown เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้อัปเดตสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมแค่ไม่เข้าใจเฉยๆ คือเขาไม่ได้ปล้ำแย่นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันมันเหมือนกับว่ามันมันขาดจินตนาการในการปล้ำไปสักหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ